ไหนและผมทราบว่าหลังจากยึดอำนาจวันที่สิบเก้า กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เวลา ยี่สิบนาฬิกาเก้านาที ทลิตโทเลิกมันมีจุดอ่อนตรงไหนทำไมพลเอกสนธิบุญยรัตกลินถึง ชนะเพียงหนึ่งคนของพรรคมาตุภูมิ และทำไมพลเอกประยุทธ์กลับมาชนะมันมีจุดแข็งจุดอ่อนของมันที่มันซ่อนในเกม และถูกฝังไว้ในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่มีการแก้ในภายหลังหนึ่งร้อยยี่สิบแปดมาตรา ซึ่งพลเอกประยุทธ์ไม่ทราบด้วยซ้ำไป นะครับถ้าแม่นยำยุทธศาสตร์เดินเกมนี้ปรับแบบนี้ <coughs> สลับแบบนี้ นะครับภาพจะไม่สวยแต่จะมีประสิทธิภาพและจะมีประสิทธิผล เกมตอนนี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองผมยังยืนยันว่าถ้าไม่ปรับคำตรีเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับคงเกี่ยวข้องกับเรื่องของนักการเมืองเกี่ยวข้องกับเรื่องของพรรคการเมืองแต่ก่อนอื่นนะฮะผมขออนุญาตขอบคุณนะฮะหุ้นส่วนทุกท่าน นะฮะเนื่องจากน้ำท่วมสตูดิโอสถานีของเราเนี่ย นะฮะก็ปรากฏว่าสูงประมาณ สองฟุตนะครับหรือประมาณหัวเข่า <coughs> โดยประมาณนะครับ แล้วก็หน้าสตูดิโอเนี่ยก็สูงประมาณเอวเลย นะฮะตอนนี้ก็น้ำลงไปแล้วทำความสะอาดมาแล้ว ใช้งบประมาณในการซ่อมแซมเนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทโดยประมาณ นะครับแล้วก็มีเงินเดือนพนักงานสิบห้าวันจ่ายครั้งเนี่ย สี่หมื่น บาทรวมแล้วจำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท หุ้นส่วนร่วมกันนะฮะลงขันเงินคนละไม้คนละมือได้มาแล้ว หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทต้องกราบขอบพระคุณหุ้นส่วนเป็นอย่างสูงเลย นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจผมจะ อธิบายพูด เล่าเรื่องของบริบททางการเมืองในประเทศไทยนะครับที่เปรียบเทียบกับการต่างประเทศซึ่งแน่นอนฮะตอนนี้ประเทศไทยมีโอกาสที่มีการยุบสภา นะครับนายกรัฐมนตรีลาออกและการปรับคำตรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
ครับในเรื่องของความคิดเห็นทางการเมืองนะครับ มีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันเสมอ นะครับทุกครั้งนี่คือระบอบประชาธิปไตยนะครับของของประเทศที่คิดว่าเราเป็นระบอบประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นความคิดที่แตกต่างก็เป็น เรื่องธรรมดานะครับเป็นเป็นเป็นเรื่องธรรมดา
ก็มองว่ารัฐบาลจะไม่มี การได้ ตัวรัฐบาลเอง
หมายความว่า
พร้อมรับฟังนะคะ ว่าพอเขาวิพากษ์วิจารณ์แล้วเรารู้สึกว่าเออไม่สามารถที่จะรับฟังได้
คือถ้าหากเป็นคำวิจารณ์ที่ตรงไปตรงมานะไม่ได้ประกอบซึ่งอคติ
ในเชิงปรากฏการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างนายกรัฐมนตรีของประเทศมาเลเซียประกาศยุบสภาเตรียมเลือกตั้งใหม่ก่อนสิ้นสุดปีนี้นะครับโดยนายกรัฐมนตรีนะครับประกาศทางทีวีเมื่อช่วงบ่ายว่าเขาได้ สอบถามความเห็นถึงจากกษัตริย์กรณีที่มีการยุบสภาเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา หลังยุบสภาจะนำไปสู่การเลือกตั้งนะครับครั้งที่สิบห้าของประเทศ นายกรัฐมนตรีมาเลเซียประกาศทางสถานีโทรทัศน์เมื่อช่วงเวลาบ่ายสาม คาดว่าการเลือกตั้งครั้งใหม่น่าจะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายน การเลือกตั้งดังกล่าวจะเกิดขึ้นภายในเก้าเดือนก่อนครบวาระขณะที่เสียงวิจารณ์ ถึงความชอบธรรมของรัฐบาลอย่างหนักนะครับ นายกก็บอกว่าเขาจะ มีการเลือกตั้งในเร็ววันนี้ซึ่งการเลือกตั้งดังกล่าวจะเกิดขึ้นภายในหกสิบวันหลังจากที่มีการยุบสภา นะฮะตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบสอง <coughs> จนถึงปัจจุบันพบว่า มาเลเซีย มีการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีแล้วสี่คน คนแรกเป็นนายกรัฐมนตรีสองสมัย คนต่อๆมาลาออกบ้างยุบสภาบ้าง นะฮะแต่พลเอกประยุทธ์ยังอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเหมือนเดิม ถึงแม้จะเว้นวรรคทางการเมืองนะฮะจากตำแหน่งไม่กี่วันเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินนะครับท่ามกลางความสงสัย และท้วงติงอย่างมากเรื่องของการดำรงตำแหน่งแปดปี นาจิบราซักก็อยู่มาตั้งแต่ปี สองพันเก้า ถึงปี สิบแปด มหาเทก็อยู่ สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบ นะฮะ ฮุดยินดินนะครับอยู่มาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับอิสมาฮิลนะครับอยู่มาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ประกาศยุบสภาขณะที่มหาเทมูฮัมหมัด นะครับซึ่งเคยเป็นนายกรัฐมนตรีที่สูงวัยที่สุดและดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุดแห่งยุคสมัย ตอบคำถามสื่อว่าตอบคำถามสื่อว่าเขาคิดอย่างไรกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนถัดไป มหาเทวัย เก้าสิบเจ็ด ปีเขาไม่ได้ต้องการเป็นนายกรัฐมนตรีสามสมัย นะครับด้านกษัตริย์มาเลเซียยืนยันไม่มีทางเลือกจำเป็นจะต้อง นะครับรับการร้องของนายกรัฐมนตรีนะครับกษัตริย์ของมาเลเซียได้มีการแถลงเช่นเดียวกันว่ารู้สึกผิดหวังต่อการพัฒนาการเมืองในปัจจุบันแต่กษัตริย์ไม่มีทางเลือกนอกจากจะยินยอม ตามที่นายกรัฐมนตรีร้องขอยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชนเพื่อให้เลือกรัฐบาลที่มีเสถียรภาพมากขึ้นนะฮะกษัตริย์มาเลเซียหวังว่าคณะกรรมการเลือกตั้งจะตัดสินใจให้มีการเลือกตั้งภายในระยะเวลาอันใกล้นี้ซึ่งคาดว่า น่าจะเป็นช่วงเดือนพฤศจิกายนมาเลเซียการเมืองยังร้อนแรงไม่เปลี่ยนนะครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือนายกรัฐมนตรีและผู้นำ แต่ประเทศไทยแม้การเมืองจะเป็นยังไงนะครับนายกก็ยังคงเหมือนเดิม ในเชิงงานสังเคราะห์ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่เฉพาะ มาเลเซียที่จู่ๆก็มีการยุบสภา อังกฤษเปลี่ยนแปลงพระมหากษัตริย์นะครับพระราชินีอลิซาเบธที่สองทรงสวรรคต นะครับเจ้าฟ้าชายชาว ขึ้นมาเป็นพระมหากษัตริย์ นะเป็นประมุขของรัฐเป็นชาวนะ เป็นสมเด็จเจ้าฟ้าชาวนะคราวนี้ก็มาเป็นละประเทศที่หนึ่งนะสอง ใน
ปากีสถาน
นะก็ปรากฏว่า มีการเปลี่ยนแปลงประธานาธิบดีขับไล่ประธานาธิบดี คราวนี้ก็มาเลเซียก่อนหน้านี้อีกหลายประเทศเลย ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นก่อน ผมเรียนหุ้นส่วนในเชิงสถิติเนี่ยบอกไว้แล้วเดือนกันยาเดือนตุลานะคอยดูให้ดี รัฐบาลไม่เปลี่ยน ก็ต้องเปลี่ยนนายกรัฐมนตรี แล้วผมก็เรียนไว้ บอกว่าเนี่ยพลเอกประยุทธ์ถ้าไม่รีบปรับรัฐมนตรีหลังวันที่สิบเก้าพฤษภาคมนะคอยดูนะ ไม่เปลี่ยนนายกก็ต้องเปลี่ยนรัฐบาล นะ มีไม่เปลี่ยนนายกก็ต้องเปลี่ยนรัฐบาลก็ต้องปรับครม.มีสองแนวทางอ่ะไม่เดินอย่างเงี้ยเดินเกมกลยุทธ์ทางการเมืองแบบนี้สุดท้ายถ้าไม่รีบปรับพลเอกประยุทธ์ต้องไปเลี้ยงหลาน บังเอิญฟลุกอ่ะ ศาลรัฐธรรมนูญสั่งพักการทำงานพลเอกประยุทธ์สามสิบแปดวัน นะครับ เพราะเกมมันบีบไงทำไมรู้ได้ไงเกมจะบีบศึกษาเรื่องนี้อย่างลึกซึ้งทำงานเรื่องนี้มาโดยตลอดเกือบยี่สิบปีแล้ว นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นเนี่ย ผมพอมีความรู้และมีส่วนร่วม ในการเขียนรัฐธรรมนูญแก้ไขหลังจากที่มีการทำประชามติมาแล้วเนี่ย ร่วมแก้ไขกับท่านไกรสรตันติพงศ์ ส่งให้ผู้เกี่ยวข้องจนเป็นที่มาของรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่มีการแก้ไขในภายหลัง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มาตรา และไอ้หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มาตรา ถูกแก้ไข เรียบร้อยมาทีหลังจนเป็นรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จึงรู้ว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้อะไรคือหลักยุทธศาสตร์การเมืองการปกครอง สถานการณ์ขณะนี้เป็นยังไงผมขออนุญาตหุ้นส่วนก่อนอธิบายอธิบายนะครับ ตอนนี้สถานการณ์เนี่ย นะครับพรรคประชาธิปัตย์ ได้มีการลงมติเรื่องของการเปลี่ยนมทสองละ นะฮะมาบุคคลอื่นมาตำแหน่งแทนก็มีการลงมติเอาคนภาคใต้คนของนิพนธ์บุญญามณีมาเป็นโควต้าของภาคใต้ <coughs> มา หนึ่งตำแหน่งละ ธรรมนัสพรหมเผ่าก็ลาออกจากหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยตอนนี้จะทำไงนะก็ต้องกลับไปพลังประชารัฐละ นะครับจะไปเป็นรองหัวหน้าพรรคหรือจะเป็นเลขาธิการพรรค นะครับอันนี้พลังประชารัฐต้องมีการปรับปรุง <coughs> ประการที่สอง ประการที่สามภูมิใจไทยภูมิใจไทยยืนยันยังไม่ปรับ <coughs> ที่โดนพักการทำงานไปกนกวรรณก็พักการทำงานไปซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นะครับตอนนี้ตำแหน่งมันว่างกี่ตำแหน่งสามตำแหน่งละ หนึ่งตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานสองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรสามรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นะครับเกมตอนนี้ เพื่อไทยก็บอกไม่ต้องปรับครม.ปรับมากก็เท่านั้น นะยุบสภาไปเลย นะเพราะหวังว่าตัวเองจะได้ชนะ พูดทุกวันแลนสไลด์แลนสไลด์แลนสไลด์ ถ้า พลเอกประยุทธ์ ถ้าหุ้นส่วนแม่นยำในยุทธศาสตร์เกมจะพลิกอีกทางหนึ่ง สิ่งที่เขาไม่พูดถึงก็คือตอนนี้เรื่องไอ้บัตรเลือกตั้งสองใบ สูตรหนึ่งร้อย ซึ่งไปเข้าข้าง ได้ประโยชน์จากฝั่งเพื่อไทยก็ถึงประกาศชนะแน่นอนและสไลด์แน่นอนปรากฏว่า หมอระวีไปฟ้องศาลรัฐธรรมนูญ ว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญนะโดยเฉพาะมาตราสามสิบแปดและมาตราสามสิบเก้า สสพึงมี มันขัดแย้งกันนะครับและไม่สามารถทำได้ ปรากฏว่า ศาลรัฐธรรมนูญรับมีมูลและรับเรื่องไว้ <coughs> รับเรื่องไว้ชี้แจงภายในสิบห้าวันนั่นหมายความว่าอะไร ยังไม่มีกฎหมายลูกเลือกตั้งก็ไม่ได้ยุบสภาก็ยุบไม่ได้ยุบสภามาก็ สูญญากาศ <coughs> นะครับ ตอนนี้จึงไม่มีการยุบพรรคการเมือง ยังไม่มีการยุบสภาบางคนก็บอกโอ้ยจะมีการยุบเพื่อไทยจะมีการยุบก้าวไกล มีเรื่องราวที่ฟ้องร้องกันอยู่เยอะไหมเยอะมากไหมมาก ต้องยุบหรือเปล่าไม่จำเป็นต้องยุบ ใจเย็น ประเด็นตอนนี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองต้องปรับรัฐมนตรีผมก็พูดเหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน เฮือกสุดท้ายละเฮือกนี้เดินพลาด ฟันธงเลยแพ้แน่นอนยุบสภาวันนี้ บอกยุบสภาวันนี้เลยก่อนการประชุมโอเปกเอเปก เป็นไงเลือกตั้งแพ้พลเอกประยุทธ์แพ้ หลังเอเปก ทักษิณบอกว่าโอ๊ยพลเอกประยุทธ์ยุบสภาแน่นอนเพื่อให้พรรคการเมืองคนสสย้ายพรรคยุบสิแพ้แน่นอน <coughs> พลังประชาลงประชารัฐเรียบราบคาบ เพราะจังหวะทางการเมืองการเมืองเหมือนลูกตุ้มนาฬิกามีจังหวะของมันจังหวะไม่ได้แพ้แน่นอน นะครับ ผมชี้ให้เห็นเนี่ย ตอนนี้ที่พูดเรื่องการต่างประเทศเนี่ย อังกฤษ
ปากีสถาน
นะครับ มาเลเซีย เปลี่ยนทั้งผู้นำเปลี่ยนทั้งนายกเปลี่ยนทั้งประธานาธิบดี เปลี่ยนทั้งพระมหากษัตริย์เฮ้ยมันน่าเหลือเชื่อนะ ว่ามันเกิดขึ้นไล่ๆกันมากันยาตุลาไล่มาเรื่อยๆซึ่งประเทศไทยก็ต้องตัดสินใจจะเปลี่ยนนายกรัฐมนตรี หรือจะปรับคณะรัฐมนตรี จะเปลี่ยนครม.หรือจะเปลี่ยนนายกเอาไว้ง่ายซึ่งตอนนี้เรามีความจำเป็นจะต้องเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีไอ้ขออภัยฮะเปลี่ยนคณะรัฐมนตรี จำเป็นต้องเปลี่ยน กระแสตอนนี้สังเกตนะกระแสพลเอกประยุทธ์จะดาวลงดาวลงมันเป็นช่วงเวลาของมันนะ มันมี timing แต่ มันแก้ไขได้ไหมแก้ไขได้หมอดูคนไหนก็บอกสารพัดอะวันที่อะไรสามสิบสิงหาพลเอกประยุทธ์ร่วงแน่นอนผมว่าไม่ร่วงอะ อาจารย์วันชัยก็บอกว่าล่วง หมอดูออตตาดามุดก็ว่าล่วงผมพูดคนเดียวผมก็เรียนหมอดูมาผมก็เรียนโหราศาสตร์มาแต่ผมเรียนลึกกว่าเขาเรียกว่ายุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงผมเห็นแล้วว่าไม่ล่วงไปได้ บังเอิญฟลุกกับผมถูกอ่ะ แต่คนดังๆทั้งหลายล่วงหมดอ่ะ นะ รอบนี้ผมเรียนย้ำปรับสามตำแหน่งเนี่ยภาพมันไม่สวย แต่จะมีประสิทธิภาพและไอ้รูปแบบนี้มันจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนถ้าปรับตามเป้าหมาย หนึ่งเอาธรรมนัสกลับไปสู่กระทรวงเกษตร เอาตำแหน่งนฤมลสลับกับพรรคประชาธิปัตย์นะประชาธิปัตย์ควรไปดูกระทรวงเกษตรไอ้ขอไปฮะไปดูเรื่องของ ไอ ซี ที ย้ายเป็นช่วย ไอ ซี ที ไปเอา ชัชวาลคงอุดมมาจากพรรคพลังท้องถิ่นไทยมาเป็น รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย วางเกมนี้ ลงไป บางคนโอ้ยภาพไม่สวยนั่นแป้ง ว่าอันนี้นักพนัน ตอนธรรมนัสเนี่ยอยู่พลังประชารัฐก็บอกว่าเป็นไอ้แป้งเป็นผู้ค้ายาเสพติดพอมีข่าวว่าจะเป็นเพื่อไทยโอ้เป็นคุณธรรมนัส ทำไมเป็นแบบนี้การเมือง ถ้าผิดก็ต้องถูกดำเนินคดีไป ผิดก็ต้องติดคุกไป นะฮะเพราะอะไรทำไมเป็นแบบนี้ก็เขาได้ประโยชน์ไง นะฮะ บางคนโอ้ยไปโจมตีชัชวาลชัชวาลเป็นนักพนันมาก่อนโอ้โหชัด ชัชวาลไปเทียบกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์คนละเรื่องทรัมป์เนี่ยเจ้าพ่อคาสิโนใหญ่เลย นะเจ้าของคาสิโนที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา รอบๆประเทศไทยพม่าลาวเขมร คาสิโนหมดในประเทศไทยถามว่าการพนันถูกกฎหมายไหมสามารถขอได้อย่างที่ว่าการอำเภอ และปัจจุบันกำลังออกกฎหมายเพื่อให้ บ่อนการพนันกลายเป็นคาสิโนอ่ะซึ่งปัจจุบันได้รับอนุญาตได้อยู่แล้วนะ ซึ่งภาพลักษณ์มันอาจจะไม่สวย แต่ push the right man the right job ใช้คนให้ถูกกับงานใช้งานให้ถูกกับคน เกมนี้มันจะไม่เหมือนเหตุการณ์ที่ไหนมาก่อนแบบอื่นมาก่อน และที่สำคัญมันล้อกับ รัฐธรรมนูญที่แฝงบางประการไว้ นะครับซึ่งบังเอิญผมพอมีส่วนร่วม ในการเขียนรัฐธรรมนูญที่มีการแก้ไขรู้ว่าจะเดินเกมไหน รู้ว่าจุดแข็งในการยึดอำนาจ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ยี่สิบสอง พฤษภาคม สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีพบจอมฟ้าสามชั้นหรือพบฉัตรมงคลมีจุดแข็งที่ไหนและผมทราบว่าหลังจากยึดอำนาจวันที่ สิบเก้า กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบเก้า เวลา ยี่สิบนาฬิกาเก้านาที ทลิตโถเลิกมันมีจุดอ่อนตรงไหนทำไมพลเอกสนธิบุญยรัตกลินถึง ชนะเพียงหนึ่งคนของพรรคมาตุภูมิ และทำไมพลเอกประยุทธ์กลับมาชนะมันมีจุดแข็งจุดอ่อนของมันที่มันซ่อนในเกม และถูกฝังไว้ในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่มีการแก้ในภายหลัง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มาตรา ซึ่งพลเอกประยุทธ์ไม่ทราบด้วยซ้ำไป นะครับถ้าแม่นยำยุทธศาสตร์เดินเกมนี้ปรับแบบนี้ <coughs> สลับแบบนี้ นะครับภาพจะไม่สวยแต่จะมีประสิทธิภาพและจะมีประสิทธิผล เกมตอนนี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองผมยังยืนยันว่าถ้าไม่ปรับคำตรีเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ไม่มีเพลงไหนที่ยาวพอจะพูดความดีที่พ่อเคยทำ
ขอใช้ชีวิตที่เหลือจดและจำ
จะปีพศใดๆจะเกิดใหม่อีกสักพันครั้งก็คง
ไม่ได้โชคดีอย่างชาตินี้อีกแล้ว ขอเดินตามรอยเท้าที่พ่อเดิน ขอเดินตามตามทางที่พ่อได้นำ จนวันสุดท้าย จะทำดีให้พ่อดู จากบนสวรรค์ จะรักกันให้พ่อรู้เราสามัคคี เพลงนี้อาจเป็นแค่เพลงที่พ่อยังไม่ได้ฟัง แต่จะปลุกและดังก้องในหัวใจว่าจะมีชีวิตและใช้ทุกวันเพื่อเป็นคนดี ไม่มีเพลงไหนที่ดีพอจะซับน้ำตาที่ไหลในใจ มีแต่คำที่พ่อเคยสอนเท่านั้น ขอเดินตามรอยเท้าที่พ่อเดิน ขอเดินตามตามทางที่พ่อได้นำ จนวันสุดท้าย จะทำดีให้พ่อดู จากบนสวรรค์ จะรักกันให้พ่อรู้ เราสามัคคี เพลงนี้อาจเป็นแค่ เพลง ที่พ่อยังไม่ได้ฟัง แต่จะปลุกและดังก้องในหัวใจ ว่าจะมีชีวิตและใช้ทุกวันเพื่อเป็นคนดี ขอเดินตามรอยเท้าที่พ่อเดิน ขอเดินตามตามทางที่พ่อได้นำ จนวันสุดท้าย จะทำดีให้พ่อดู จากบนสวรรค์ จะรักกันให้พ่อรู้เราสามัคคี เพลงนี้อาจเป็นแค่เพลง ที่พ่อยังไม่ได้ฟัง แต่จะปลุกและดังก้องในหัวใจ ว่าจะมีชีวิตและใช้ทุกวันเพื่อเป็นคนดีจะขอเป็นลูกที่ดี จะขอเป็นลูกที่ดี จะขอเป็นลูกที่ดี เพื่อเป็นคนดี จะขอเป็นลูกที่ดี เพื่อเป็นคนดี จะทำดีให้พอดู จากบนสวรรค์ จะรักกันให้พอรู้ เราสามัคคี เพลงนี้อาจเป็นแค่เพลง ที่พ่อยังไม่ได้ฟัง แต่จะปลุกและดังก้องในหัวใจ ว่าจะมีชีวิตและใช้ทุกวันเพื่อเป็นคนดี จะขอเป็นลูกที่ดี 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 เพื่อเป็นคนดี จะขอเป็นลูกที่ดี เพื่อเป็นคนดี